คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่น โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตามอย่างยิ่ง ด้วยความปรารถนาดีจากเฮียหลีนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเฮียหลีคนเดิมนะครับผม วันนี้เรามาเล่น Supreme กันนะครับค่าย XO ของสล็อตนะครับผม เราจะมาตามล่าแมวกันฮะผมเริ่ม bet ที่แพงๆเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่ 1,000 เลย ใจร้อนครับ รอบที่แล้วอัดมา bet น้อยไม่แตกซักกะที ตอนนี้เราจะมา bet หนักกันเลย โอเคครับแมวมาหรือยังแมวเรียบร้อยครับผมแมวมา3ตัว เราจะเข้า feature ของ free spin เกม Supreme กันนะครับ เกมนี้เป็น free spin ที่คุ้มมากเลยนะครับผมคิดว่า ดีกว่าเกมโรม่าอีกนะ ตั้งแต่ที่เฮียเล่นมานะ โอเคเลยนั่นไงดอกแรกมาแล้ว เท่าไหร่ 10,000 บาทโอ้โห ดอกต่อไปทองมาเอ้า เท่าไหร่ 10,000โอเค โอ้โห เท่าไหร่ดอกนี้ 3,000 กว่าบาท เข้า free spin ทีนี่แบบ นอนตีพุงทั้งเดือนนะฮะผมบอกเลย เฮียนี่นอนตีพุงทั้งเดือนเลยเดือนนี้ นะมาอีกแล้ว 10,000ดูกันยาวครับดูยาวๆเลย 5,000 บาทดอกนี้ ไก่มาหน่อยดิไก่อะ อยากจะกินไก่สักตัวหนึ่งนะ ทองมาโอเคโหทองมาก้อนเดียวเอง อ่ะดอกนี้เท่าไหร่ 5,000 โอ้โหอีก40 บาทก็ไม่ให้ ดูกันยาวๆครับรอบสุดท้ายแล้ว ได้เท่าไหร่เนี่ย 10,000 40,000 70,000 โอ้โห 70,000 บาทนะครับเราได้สำหรับเกมนี้ เอาครับก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Free Spin Hunter ของเฮียด้วยนะครับผมในวันนี้เฮียลาไปก่อนสวัสดีครับ